โอ้ก็สวัสดีพี่น้องบ่สู่หม่องสู่บ่อนเน้องมื้อนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพาไปเบิ่งพาไปรวย ก็สิพาพี่ น้องเฮาไปติดตามแนวทางเลขความฝันของแม่ใหญ่เต้า ของ ตำลาววันที่15วันพุธที่15เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นก็เข้าของเพิ่นเนาะ เพิ่นเข้า 99 33เพิ่นว่าเลขเป่าเลขหาบเนาะ งวดว่างหัน พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปของผมสิส่องภาพไปเบิ่งภาพไปรวยก็คือสิเห็นว่าเพิ่น ให้แนวทาง ตำลาว วันที่13ที่ผ่านมา พี่น้องเฮาผู้ใดได้เบิ่งก็มีผู้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย คันใด จังใดหรือบ่ได้จังใดก็จังมาติดตาม เอานำเพิ่นใหม่ในวันที่15มื้อนี้เนาะ ก็สิไปเอาแนวความฝัน นำเพิ่นคือเก่าเพิ่น จักเพิ่นสิให้ตัวใดมาล่ะมื้อนี้ ก็สิบ่แม่นคือเก่าบ่เพิ่นเคยฝันแม่น เคยฝันแม่นดูอยู่แม่ใหญ่เต้า ก็ผมก็สิได้ <coughs> พาไปถาม แนวทางความฝันของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังนั่งอยู่ในต้มห่มซ้ำซาใหญ่หม่องเก่า อ้าวแม่ใหญ่เต้าไปจะได้มื้อนี้แม่ใหญ่เต้า
สบายบ่ฝันบ่
ฝันอยู่บ่
ฝันแท้พี่น้องเอ้ยจะมันสิแม่นบ่แม่นคือเก่าบ่จักแหล้ว
ฝันเป็นโตบ่งวดนี้หรือจังใด
เป็นโตเอาเป็นโตโลด
เออเอาเป็นโตเนาะงวดนี้เนาะ งวดบางหันก็ได้ข้ามาข้าผู้อยู่บ่ละเจ้าฮะ
ได้อยู่
เออ
วันจันทร์เนาะ
เออวันจันทร์วันที่13
บ่มากหลายก็บ่ถือหลาย
แนวทางของเจ้าหันจะว่าเลขหาบเลขเบิ้ลเนาะ ว่าอิหยังก็2992 9 299ว่าซั่นได้น้องหันเนาะ มันผัดเข้า99เพราะว่า ทางแม่เต่านี่เพิ่นอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาอันเบิดเลข6ตัวเด้อบ่ได้ตัด4ตัวเด้อเอาข้างหน้า 2ตัวนั่นเป็นล่างเด้อ เพราะว่าเพิ่นเล่นเพิ่นอัน เอา6ตัวบ่ได้ตัดเป็น4ตัวคือบางหม่องเด้อ ก็ให้เข้าใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะ และอีกบัดแนวทางของเพิ่นงวดนี้เพิ่นว่าเป็นโตเด้อพี่น้องเด้อ เป็นโตเพิ่นว่าบ่ได้ให้ตีให้แปรได้งวดนี้เพิ่นว่า
เอาโตโตโลด
เอาเป็นโตเลยว่าซั่น
จักสิถือบ่ถือแล้วพี่น้องเอ้ย55โลดเด้อกับ11โลด สองตัว
55กับ11ว่าติ55กับ11
เป่าคือเก่าบ่
ยังเบิ่นคือเก่าอยู่ว่าซั่นนะ ในความฝันหันยังเบิ่นคือเก่าอยู่
กับ11
มั่นใจ กลัวบางหันบ่หรือบ่ซ้ำกันบ่
เก่า
มั่นใจซ้ำเก่า
สองตัวให้
บ่ได้มี3ตัวให้บ่
สามตัวเอาเก่าใส่น้ำ ใส่ตัวใดก็ได้
ยังเกาะ55กับ11 3ตัวเอา911
เอาเก่าใส่
911
ไปจับให้ว่า
แล้วก็ 955หันตัวคันว่าเอาเก่าใส่
ใส่เอาเอง เก่ายังมาอยู่ดอก
แนวทางของเมียเต่าตำลาววันที่15มกรา
แหละ
วันที่15มกรา
เสียงดวงเบิง หามันเข่าอีก
68 เพิ่นว่า11แนวทางของเมียเต่าเพิ่นว่า11เนาะพี่น้องเนาะ
11กับ55
11กับ55เพิ่นว่า
มันสิเป็นเก่าหาก็บ่จักเอาเก่าใส่น้ำนี่เด้อ ป้าเก่า
อย่าฟ้าเก่าคุณดาวิกนี่ก็บ่ให้ป้าเก่า
เก่าหนึ่งก็ใส่น้ำแน่
11กับ55คัน3โตเพิ่นว่า955เด้อพี่น้องเด้อคัน3โต955กับ911
หมุนอยู่ในหัน
หมุนอยู่ในนี่แหละเพิ่นว่า
เขาในความฝันหมุนอยู่หันแหละ
ความฝันเพิ่นฝันแนวนี้แนวทางของเพิ่นมื้อนี้ ตำลาวมื้อนี้เนาะ แม่แต่เจ้าก็นั่งโคตรกจอสิหนาวๆจังหน่อยยามมื้อเช้า
โคตรละเวยนาวเนาะ มันสิเขาคงหวัดหันว่า มัน บ่ได้มัก คือ
แต่ในความฝันนี่คือว่ามันสิเข้าอยู่เนาะ
มันสิเขาอยู่ จังไดแหละ
นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามัก หรือคันบ่มักก็ผ่านไป
ก็ลองเบิ่งผู้บ่มักก็บ่มัก
บ่มักก็ผ่านไปคันมักก็เอาไปเสี่ยงสวกเสี่ยงเดิงเบิ่ง นี่ก็คือเป็นเพียงแนวทางทั้งสองเฮาได้ นำ มาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ไปพิจารณาได้ไปเสี่ยงโศกเสี่ยงดวง เบิ่ง
มักว่า เสียงสูกเบิ่งผู้มัก
มาก็เสี่ยงโศกเบิ่งเด้อแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ แนวทางของแม่ใหญ่เต่าเด้อนี่เด้อ แนวทางของแม่ใหญ่เต่าเพิ่นให้11 11 55 955 911 วันที่15 มกราคม 68เนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง เทื่อมันโชคมันมาน คันโชคคันมานคันเข้าก็ติดตามกันอีก ต่อๆไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ พี่น้องเฮาที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็ให้สุขๆมันๆนำกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุผู้สุคน
มีดวงมีโชค
ให้มีโชคมีดวงปีใหม่นี่ไปตลอดตลอดว่าซั่นเพิ่นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ